โอเคค่ะนักเรียนมาต่อกันที่ข้อ3นะคะ ข้อ3ดูโจทย์นะคะ มาวิเคราะห์โจทย์ช่วยกัน คลื่นหน้าตรงต่อเนื่องเคลื่อนที่ผ่านช่องเดี่ยวนะคะ ช่องเดี่ยวได้มาแล้วสูตรนะคะ โดยหน้าคลื่นขนานกับช่องเปิดนี้ปรากฏว่าเกิดแนวบับ6แนว ตีโจทย์ตรงนี้นะคะ เกิด6แนว แสดงว่า n เท่ากับเท่าไหร่คะ6แนวแสดงว่ามีซ้าย3ขวา3แสดงว่า n เท่ากับ3ค่ะ พอดี ถ้าความกว้างของช่องเปิดเพิ่มเป็น2เท่าของเดิม ของเดิมแสดงว่าความกว้างเดิมก็เป็น d1 ใช่ไหมคะ ความกว้างของช่องเปิดเพิ่มเป็น2เท่าของเดิม แสดงว่า d2 ที่เป็นช่องใหม่นะคะ มีค่าเท่ากับ2 d1 โอเคนะคะ และความถี่ลดลงเป็น1ส่วน3เท่าของเดิม ความถี่แสดงว่า f ตัวที่2นะคะ f ตัวที่2เท่ากับ1ส่วน3ของ f ตัวที่1นะคะ จะเกิดแนวบับผ่านช่องเปิดกี่แนว เขาถามหา n นะคะ ที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงคือ n ตัวที่2ว่าเท่ากับเท่าไหร่ แสดงว่า n ที่เขากำหนดให้ตัวแรกคือ n 1ค่ะ ที่เกิด6แนว แสดงว่า n 1เท่ากับ3ค่ะ ทีนี้เนื่องจากว่าเขากำหนด f มาให้เนาะ แต่สมการการคำนวณของเรามันไม่มี f มันเป็นแลมดา เราจะต้องเอาตัวเนี้ย ไปหาความสัมพันธ์ให้มันออกมาในรูปของแลมดา นะคะเดี๋ยวครูมาหา การหา f นะคะ f สูตรพื้นฐานเลยนะคะ จะหาค่าเท่ากับ v ส่วน แลมดา v ส่วนแลมดา เพราะฉะนั้น f 1ก็ v ส่วนแลมดา1 v ไม่มี1ไม่มี2เพราะอัตราเร็วมันเท่าเดิม หรือเขาไม่ได้กล่าวถึง นะคะ อันนี้ก็เป็นสมการที่1เสร็จแล้วทำนองเดียวกันนะคะ f 2ของเราค่ะ ก็มีค่าเท่ากับ v ส่วน แลมดา2แลมดา2เป็นสมการที่2 แต่เนื่องจากความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ f 2มันเท่ากับ1ส่วน3 f 1สมการที่2ก็เลยเป็น1ส่วน3 f 1นะคะ f 1เท่ากับ v ส่วนแลมดา2เป็นสมการที่3เราจะต้องกำจัดตัว f กับตัว v เพื่อที่จะให้มันเหลือในเทอมของแลมดาเพราะสูตรเรามันมีแลมดานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เอาสมการที่1ค่ะ หารด้วยสมการที่3สมการที่1ก็เป็น f 1ใช่ไหมคะ หารด้วย1ส่วน3 f 1ฝั่งนี้ก็จะเป็น v ส่วนแลมดา1หารด้วย v ส่วนแลมดา2เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณกับเศษเป็นส่วน เป็นแลมดา2ส่วน v ทีนี้นะคะ เราก็จะตัดได้ ตัด v ตัด v ตัด f ตัด f นะคะ ตัดเสร็จนะคะ ตรงนี้จะเหลือ1ส่วน1ส่วน3นะคะ เท่ากับแลมดา2ส่วนด้วยแลมดา1เสร็จแล้วนะคะ1ส่วน1ส่วน3ก็คือ1หารอยู่กับ1ส่วน3นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณกับเศษเป็นส่วน ก็เป็น3ส่วน1นะคะ ฝั่งนี้ก็เหลืออะไรคะแลมดา2ส่วนแลมดา1เหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจะได้ความสัมพันธ์ว่าแลมดา2นะคะนี่นะคะแลมดา2ตัวนี้หารย้ายมาคูณเท่ากับ3แลมดา1ได้ความสัมพันธ์มาแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็เอามาหาจำนวนบับนะคะ เอามาหาจำนวนบับจากสมการบับนะคะ d sin เซตาเท่ากับ n แลมดานะคะ จากสมการนี้นะคะ d sin เซตา sin เซตาตัวนี้หาจำนวนบับคือ sin 90 คือมีค่าเท่ากับ1ค่ะ sin 90 องศา มีค่าเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็น d 1นะคะ เท่ากับ n 1แลมดา1เป็นสมการที่1นะคะ สักครู่นักเรียนหนูหาอะไรลูก
โทรศัพท์กด
อ้าวโทรศัพท์แม่มันเป็นไร มันแบตหมด
ใช่
อ้าวทำไมไม่ดูอ่ะ
กด
เอาไว้ไหนอ่ะ นู่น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  เอามาเอาของแม่คืนมา
ได้ไหม
อ้าวต่อค่ะ วายร้ายควรเสร็จแล้วค่ะ ในทำนองเดียวกันนะคะ d 2ก็มีค่าเท่ากับ n 2 แลมดา2เป็นสมการที่2นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็มาแทนค่ากำจัดตัวแปร นะคะ กำจัดตัวแปรออกไปนะคะ แทนค่านะคะ เราจะหา n 2ใช่ไหมคะ เราจะหา n 2เราก็เอาสมการที่2ขึ้นก่อน แล้วก็หารด้วยสมการที่1นะคะหารด้วยสมการที่1ก็จะมีค่าเท่ากับ d 2ส่วนด้วย d 1นะคะเท่ากับนะคะ n 2ส่วนคูณด้วย นะคะ คูณด้วยแลมดา2แลมดา2จะใส่วงเล็บได้ไง หารด้วย n 1แลมดา1ไม่ใส่วงเล็บก็ได้นะคะ ครูคงหลงไปละ ทีนี้แทนค่านะคะ d 2เท่ากับ2 d 1นะคะเดี๋ยวครูขอเลยมานี่นิดนึงนะคะ d 2เท่ากับ2 d 1ก็แทนค่าเป็น2 d 1ส่วนด้วย d 1เท่ากับ n 2ต้องการหาคงไว้นะคะ คูณกับแลมดา2แลมดา2เท่ากับ3แลมดา1 3แลมดา1นะคะ หารด้วยนะคะ n 1 n 1ที่เราหาไว้แล้วในโจทย์ก็คือ3ใช่ไหมคะ3แลมดา1 3แลมดา1นะคะ ตัดตัวแปรที่เหมือนกันอันนี้หารกัน อันนี้แลมดา1ตัดไป อันนี้3ตัดไป เพราะฉะนั้น n เราเหลือแค่อะไรคะ n 2เราเหลือแค่อะไร เหลือแค่2ค่ะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเกิดแนวบับนะคะ เกิดแนวบับ กี่แนวคะ n 2ซ้าย2ขวา2เกิดแนวบับ4แนวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเกิดแนวบับ4แนว โอเค ข้อ3นะคะ จริงๆไม่ยาว มายาวตรงหาความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ถ้าครูไม่พาหาเราก็จะงงว่า เอ้า แล้วไอ้แลมด้า2เท่ากับ3แลมด้า1มันมาจากไหนนะคะ โอเคค่ะ